สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับ Krukoh สอนคณิตพิชิตจำนวนเรื่อง โจทย์ปัญหาการบวกและการลบ 2 ขั้นตอนค่ะ ค่ะนักเรียนสำหรับโจทย์ปัญหาการบวกและการลบ 2 ขั้นตอนนะคะคำว่า 2 ขั้นตอนก็คือในโจทย์ 1 ข้อจะต้องมีเครื่องหมาย 2 เครื่องหมายด้วยกัน อาจจะเป็นลบกับลบ บวกกับบวก หรือว่าบวกกับลบก็ได้ค่ะนักเรียนมาอ่านโจทย์พร้อมกับคุณครูเลยนะคะ โจทย์บอกว่า แม่ค้ามีทุเรียน 40 ผล ขายไป 15 ผล ซื้อมาเพิ่มอีก 30 ผลทำให้แม่ค้ามีทุเรียนกี่ผลนะคะ ก่อนที่เราจะไปเขียนประโยคสัญลักษณ์ เราจะมาวิเคราะห์โจทย์ปัญหากันก่อนนะคะคำว่าวิเคราะห์โจทย์ปัญหาก็คือการแยกแยะโจทย์นั่นเองค่ะ เราจะมาแยกแยะโจทย์ออกเป็น 4 ช่วงด้วยกัน ที่นักเรียนเคยเรียนมานะคะ เราจะแบ่งโจทย์ออกเป็นแค่ 3 ช่วง แต่พอมา 2 ขั้นตอนเราจะแบ่งออกเป็น 4 ช่วงด้วยกันค่ะ บรรทัดที่ 1 แม่ค้ามีทุเรียน 40 ผล ก็คือช่วงที่ 1 ต่อไปขายไป 15 ผล คือช่วงที่ 2 นะคะ ต่อไปซื้อมาเพิ่มอีก 30 ผล ก็คือช่วงที่ 3 และสุดท้ายทำให้แม่ค้ามีทุเรียนกี่ผลคือช่วงที่ 4 เราแบ่งโจทย์ออกเป็น 4 ช่วงแล้ว เรามาดูซิว่าช่วงไหนบ้างเป็นสิ่งที่โจทย์บอก และช่วงไหนบ้างเป็นสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ช่วงที่ 1 แม่ค้ามีทุเรียน 40 ผล เราทราบค่าไหม เราทราบค่านะคะ คือ 40 ผล แสดงว่าเป็นสิ่งที่โจทย์บอกนั่นเองค่ะ ต่อไปช่วงที่ 2 นะคะ ขายไป 15 ผล นักเรียนทราบค่าไหมคะ ทราบค่านะคะ คือ 15 ผลก็แสดงว่าเป็นสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ ช่วงที่ 3 ซื้อมาเพิ่มอีก 30 ผล เราทราบค่าไหมคะ เราทราบค่าก็แสดงว่าเป็นสิ่งที่โจทย์บอกนั่นเองค่ะ ต่อไปช่วงที่ 4 ทำให้แม่ค้ามีทุเรียนกี่ผล นักเรียนสังเกตคำว่ากี่ผลนะคะ นักเรียนทราบค่าไหมเอ่ย นักเรียนไม่ทราบค่า ก็แสดงว่าเป็นสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองค่ะ ทีนี้เราวิเคราะห์โจทย์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเขียนประโยคสัญลักษณ์กันเลยค่ะ โจทย์บอกว่าแม่ค้ามีทุเรียน 40 ผลนะคะ นักเรียนก็เขียน 40 ไว้ก่อนเลย ต่อมาขายไป 15 ผล ขายไปทำให้เรามีทุเรียนลดลง ลดลงก็คือเครื่องหมายลบนั่นเองนะคะ ขายไป 15 ผลก็ต้องลบด้วย 15 ทีนี้โจทย์มาก่อนนะคะ นักเรียนต้องใส่วงเล็บให้ ข้างหน้าคือวงเล็บเปิด ด้านหลังคือวงเล็บปิดนะคะ ต่อไปซื้อมาเพิ่มอีก 30 ผล ซื้อมาเพิ่มคือการเพิ่มขึ้นก็คือเครื่องหมายบวกนั่นเองค่ะ บวกด้วยอะไรคะ บวกด้วย 30 นั่นเอง ต่อไปนะคะทำให้แม่ค้ามีทุเรียนกี่ผล นักเรียนไม่ทราบค่า ดังนั้นเราก็จะเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์นะคะ คือวงเล็บเปิด 40 ลบด้วย 15 วงเล็บปิด บวกด้วย 30 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะสำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะ คุณครูพานักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์เรียบร้อยแล้ว ทีนี้นักเรียนลองไปคิดหาคำตอบดูซิว่าโจทย์ข้อนี้จะได้คำตอบเท่าไหร่นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและการลบ 2 ขั้นตอนกันไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย